คือมีบุญดี เป็นผู้ได้สั่งสมกุศลกรรมในอดีตไว้มาก มาถึงชาติปัจจุบันก็สั่งสมเพิ่มเติมเข้าไปอีกกุศลกรรมก็เพิ่มพูนขึ้นมาอีกความเจริญงอกงามไพบูลย์ในบวรพระพุทธศาสนามันก็จะเจริญรุ่งเรือง มีอริยทรัพย์สั่งสม มีข้าวขนขึ้นเก็บไว้ในยุ้งฉางเพิ่มเติมอีก ไม่ขาด มีแต่เพิ่มพูนไปเรื่อยๆนั่นก็หมายความว่าสัมปรายภพเบื้องหน้าเมื่อเราละจากโลกนี้ไปแล้วสุคติก็ย่อมเป็นที่หวังแก่เรา คุณแม่อนุกูลสุขบุญส่งท่านเป็นผู้มีบุญ แล้วก็ได้สั่งสมบุญในขณะปัจจุบันนี้เพิ่มเติมขึ้นไป บุญตัวนี้แหละที่จะเป็นที่พึ่งของท่านต่อไปในสัมปรายภพเบื้องหน้า พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้รับรองชัดเจนว่าสุโข ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาหุนติปานินังเนี่ยบุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้าไม่มีอะไรอื่นจะเป็นที่พึ่งมากยิ่งกว่านี้แล้ว ก็เป็นประโยชน์ในเบื้องหน้าที่เราจะต้องกระทำในขณะปัจจุบันที่เรายังมีชีวิตอยู่ พระพุทธเจ้าสอนให้ไม่ให้ประมาท ไม่ให้ประมาทใน เวลาที่ผ่านไปในแต่ละวันแต่ละคืน ท่านก็สอนเราเตือนตนไว้อยู่เสมอว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ นี่คือไม่ให้ประมาทในเวลา ไม่ให้ประมาทในวัย วัยพอที่จะจำแนกได้ วัย ต้วมเตี้ยม ตอกแตกเต่งตึงตรงเตงต้องตายห้าวัย วัยต้วมเตี้ยม ก็ตั้งแต่เด็กๆนะทารกอย่างมากก็พลิกซ้ายพลิกขวาแล้วก็คลาน ต่อแตะเริ่มหัดเดินพูดอ้อแอ เต่งตึงเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว เลยวัยหนุ่มวัยสาวก็มีแต่ตรงเตงเท่านั้นตัว ใครจะเป็นเต่งตึงได้ตลอด ตรงเตงแล้วไปไหนมาไหนสุดท้ายก็ต้องตายในวัยคน เพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ให้ประมาทในวัย โดยเฉพาะยิ่งวัยที่เรายังแข็งแรงอยู่เนี่ยปราศจากโรคาพยาธิที่มาเบียดเบียนยิ่งจะต้องเป็นวัยที่จะต้องรีบเร่งขวนขวายฝึกหัดพัฒนาตนเองสั่งสมคุณงามความดี หมั่นบำเพ็ญบุญในทางพระพุทธศาสนาในบุญกิริยาวัตถุให้มากๆ มันก็จะเป็นไปได้โดยสะดวก หรือมีหน้าที่กิจการงานอย่างใดๆก็พยายามที่จะทำให้เป็นประโยชน์ต่อ ส่วนรวมด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อยู่บ่อยๆมากขึ้นมากขึ้น ถ้าเป็นโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่ทำหน้าที่ในการบริหารหรือบริการ สาธารณะแก่ประชาชนอย่างเงี้ย การงานดี มีความสะอาดมีความซื่อสัตย์ ก็ย่อมที่จะสามารถทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมได้มากประชาชนก็รัก ใครๆก็ไม่กล้าที่จะมาแข่งละยกให้ท่านเลย แต่พูดไปพูดมาก็วกมาหาท่านนายก เทศมนตรีเมืองวารินชำราบของเราอีก กี่สมัยกี่สมัย ท่านก็เป็นนายกมาตลอดตลอด จนกระทั่งนี่ก็ถึงวาระที่จะใกล้เลือกตั้งอีกแล้ว อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้ท่านนะแต่เราเห็นโดยผลงานของท่านนะ แต่วันนี้ท่านก็ มาร่วมในพิธีงานนี้ด้วย นั่งคู่กับท่านนายกเทศมนตรี ตำบลแสนสุขท่านทรงกฎแก่กังวาน ด้วยกัน เนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นคุณงามความดีต่างๆทั้งหลายนี่แหละ เราไม่ต้องประกาศให้ใครรู้หรอกแต่การกระทำของเราเองนี่แหละที่จะเป็นเครื่องประกาศและบุคคลอื่นเขาเห็นได้ อย่างชัดเจนนี่คือไม่ประมาทในวัย ประการต่อมา ไม่ประมาทใน สุขภาพร่างกาย คือไม่ประมาทว่าร่างกายของเรา ยังแข็งแรง อยู่เสมอๆอย่างเงี้ยเราจะเจ็บไข้ได้ป่วยตอนไหนตอนไหนเราก็ไม่รู้ มันก็เจ็บไข้ได้ป่วยได้ตลอดนั่นแหละ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะมาช่วงไหนแต่พอเวลา คนเรานี่ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาจริงๆเลยนะ คือพอเวลาร่างกายสุขภาพแข็งแรงก็เที่ยวเตร็ดเตร่เฮฮาสนุกสนานไม่ได้สนใจที่จะทำคุณงามความดี อะไร นะโดยเฉพาะยิ่งถ้าในทางศาสนาแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรเนี่ย แต่พอเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมาแล้วเอาแล้ว วิ่งหาพระเป็นที่พึ่งแหละ บนบานศาลกล่าว ไปบนตรงนั้นบนตรงนี้ไว้สารพัดอย่าง อันนี้ก็ให้เห็นอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะแต่พอสุขภาพดีแล้วก็ไม่ทำอย่างนี้ก็เรียกว่าประมาทเหมือนกันประมาทในสุขภาพร่างกายของตนเอง นี่ท่านก็สอนไม่ให้ประมาท เพราะฉะนั้นความประมาทจึงเป็นหนทางแห่งความตายคือตายจากคุณงามความดีนะ ส่วนตายจากอย่างอื่นนั้นมันก็แน่นอนอยู่แล้วถ้าประมาทขับรถไปถ้าประมาทขาดสติ ก็เกิดอุบัติเหตุได้ก็ถึงแก่ความตายได้เหมือนกันแหละ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ได้มาร่วมในงานฌาปนกิจศพของคุณแม่อนุกูลสุขบุญส่งในวันนี้ สิ่งที่เรา ได้มาเห็นอยู่ณที่นี้แล้วก็อาตมาก็พยายามที่จะ เข็นเอาจากสิ่งที่ได้เห็น กลั่นออกมาจากสิ่งที่ได้ประสบพบเห็น ของคุณแม่อนุกูลสุขบุญส่งนี่แหละมาสาธยายหรือแสดงพระธรรมเทศนาประกอบธรรมะ สอดแทรกธรรมะให้ญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟัง เพื่อที่จะได้น้อมนำไปพินิจพิจารณาไม่ประมาทในชีวิตของเราวันคืนล่วงไปล่วงไปชีวิตของเราก็ใกล้ความตายเข้าไปทุกขณะทุกขณะ ก็คือใกล้เวลาที่เราจะละจากโลกนี้ไปสู่โลกอื่นแล้ว นะเราก็พึงรีบเร่งขวนขวายกระทำสิ่งที่เป็นคุณงามความดีสร้างกุศลกรรม บ่มเพาะอริยทรัพย์สมบัติไว้ให้แก่ตนมากๆนะแล้วเราก็จะมีมิตรนำทางที่ดีไปสู่สัมปรายภพเหมือนดังคุณแม่อนุกูลสุขบุญส่ง ท่านก็ย่อมจะมีมิตรที่ดีเป็นเพื่อนนำทางจนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางที่ดีงามของท่าน ต่อไปในเบื้องหน้า ที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ ด้วยอิมินากตปุญเยนะคุณงามความดีต่างๆทั้งหลายที่คุณแม่อนุกูลสุขบุญส่ง ท่านได้กระทำบำเพ็ญไว้ขณะที่ครั้งยังมีชีวิตอยู่ตลอดจนอำนาจแห่งกุศลทักษิณานุปทานที่ญาติญาติทุกคนทุกท่านได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงบัดนี้ก็จงมาสรุปรวมลงเป็นเตชะพลวะปัจจัยหนุนนำให้คุณแม่อนุกูลสุขบุญส่งจงได้รับการอนุโมทนามีเพื่อนนำทางนำไปสู่ที่พึ่งอันเกษมในสัมปรายภพเบื้องหน้าโน้นจงทุกประการเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ขอเชิญเจ้าภาพถวายกัณฑ์เทศน์ครับ